สวัสดีปีใหม่ครับ พวกเรามันม่วนแซบ3 ก็โอกาสด้วยความนะครับแฟนๆมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยถึงบ้านนะครับ
ค่ะสำหรับการต่อนะคะเมาอย่าขับนะคะ ก็ขับรถดีๆนะคะ แล้วก็ขอให้แบบว่าขับรถตามระเบียบจราจรคนละกันเนาะค่ะ
สำหรับ นมสมบูรณ์นะครับขอให้พรปีใหม่นะครับผมปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาให้ทุกคนนะครับผมมีความสุขมากๆนะครับ
สำหรับลำยองนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขกายสุขใจมีตังค์ใช้ แล้วก็ขับรถปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ
ค่ะสำหรับดอกออเองนะคะขออนุญาตบอกภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะขอให้มีความสุขสุขสมหวังใน ดังใจนะคะ ปีใหม่นี้ส่งท้ายปีเก่าก็ขอให้สิ่งบ่ดีผ่านไปกับปีเก่าผู้ใดถือผู้ใดตัวผู้ใดต้มก็ให้มันผ่านพ้นไปกับปีเก่าและปีใหม่มากก็ขอให้พอแต่แนวดีๆเหมือนกับอัลบั้มชุดมันม่วนแสบ3พวกเฮาเอามาฝากเมื่อนี้รับรองว่ามวนห้ามันแน่นอนนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันสุขสมหวังดังๆรวยๆทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ